YouTube Channel รงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรสรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่16กันยายน2565ราคากระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด5 0บาทต,ต่อกิโลกร,รัมวันนี้สูงสุด5 0บาทต,ต่อกิโลกร,รัมราคาสรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลางเมื bon ่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื an <un> er <out> <int> ่อวานสูงส <un> ุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระลำปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระลำปลีเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวราคาขาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกร Half ัมราคาทรงตรัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันน okay <hm. ี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาคนะต้นจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาคนะยอดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวราคาเช่อมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกรรม,มวันนี้สูงสุด30บาทต่อกรรมราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากุยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด8 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บบาท าทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตรักลาง เมื pelled, to to. ่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดร20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร2อยบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลางเม,มนนื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกระเฉดมัด10กําใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด100บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับตัลง20บาทราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื <im> <im> ่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักบุ้งไทยมัด25กรัมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด100บาทต่อมัดราคาทรงตัว ราคาผักบ si um ุ <cue> ้งนามัดสิบกรัมจากตลาดกลางผู้มวาสูงสุด70บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด70บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักปลังจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกรมราคาทรงตัวราคาดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุดร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร3อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1้0บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกะเหรียงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกสุปขัดเขียวจากตลาดกลาง เมื Styles, Diamond, Jesus, re, kind of ่อวานสูงสุด5 5บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกสปอร์ตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัม,ม วันนี cow, ้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด8บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด8บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามาราคีนกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามาราจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต JA ่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือสดริงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือไ่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเปลาะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะกเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2 6บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น14บาทราคารากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1้0ยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1้0ยบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุดร้อยยี่สิบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร้อยยี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดร้อยหกสิบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร้อยหกสิบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดร้อยสี่สิบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร้อยสี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหัวใจเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ด <GO grocery stores> นางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 2 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 2 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 5 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 5 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด7 0บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น7บาทราคาแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบเช่าพลูจากตลาดกลางเม climate, ื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบบบวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกมราคาทรงตัวราคาใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2 0บบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระหล่ำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหลำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด6 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 2อบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 2อบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวร,ราคาผักกาดหางหงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมว like ันนี้สูงสุด35บาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 2อบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 2อยบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคังคกเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาฟักทองคังคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด2 3บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง3บาทราคาฟักทองคังคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด42บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด42บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด44บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด44บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศถั่แดงปนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด43บาาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด4 3บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด38บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด38บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด9 5บาบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 1 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านเอ็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม like, กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ